เอาง่ายตอนนี้คนบนเรือเองอ่ะ ก็ยืนยันมาแล้วว่าจุด 22.34.10 น่ะเป็นเท็จ
อ้าว
เป็นเท็จเอางี้ว่ะ
เหมือนกับว่าบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดตำรวจ เท็จเอ้า <laughs> ไม่ยังไม่ตกลงกันให้ดี
คนบนเรือยืนยันว่าจุดที่ตำรวจแถลงเป็นเท็จ
อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ทราบ
ยืนยันเลยเขาทำเขาลงลายมือชื่อ อะไรทุกอย่างพร้อม
อีกชัดๆอีกทีหมายถึงว่าคนบนเรือยืนยันว่าจุดที่เคยอ้างว่าตกเป็นเท็จเหรอคะหรือยัง
ตำรวจแถลงเป็นเท็จ ไม่ใช่คนบนเรือบอก คนเรือไม่ได้บอกแต่ตำรวจมุ่งเอาแถลงที่มาแถลงข่าวว่า26 เมษายนเป็นเท็จ ไม่ใช่จุดที่ตำรวจบอกอย่างนี้ว่าคนละจุด
มีหลักฐานอะไรยืนยันไหมคะคนบนเรือเป็นคน
มียืนยัน มียืนยันเดี๋ยววันที่ไปจำลองเขาจะให้ดู
แต่คนบนเรือก็ยืนยันไหมคะว่ามันเป็นการตกในลักษณะแบบเดิมแค่ไม่ใช่จุดที่ตำรวจแถลง
เขาก็บอกว่า ตกจุดนี้แหละแต่ว่าเขาก็บอกแค่ว่าตกจุดนี้
เดี๋ยวอันนี้ผมไม่ทราบนะผมไม่นั่นแต่ว่าคนบนเรือเนี่ยเขามียืนยันหลายเวอร์ชั่นไงเขายืนยันคนนี้อยากพูดอย่างหนึ่งพูดอย่างนี้พูดอย่างหนึ่งคือ
คือเอาง่ายว่า คนเนี้ยเขายืนยันหนักแน่นเพราะเขาบอกว่าคนบนเรือเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้
เมาแล้ว
อ่า อ่า
นะนี่มีคนหนึ่งไม่เมา
อืม
เขาเลยพาคนคนเนี้ย
อ่า
ไปชี้จุดที่ตกจริง
อืม
รู้เลยใครอ่ะ
อุ้ยไม่มีสองคน
ใช่ไหม
เอาเหรอ ผู้หญิงผู้ชาย
นะ ผู้ชาย ไม่ใช่กระเทย เนาะเอาง่ายๆก็พาคนคนนี้ซึ่งเป็นพยานคนกลางเนี่ย ไปหาจุดนี้เลยว่าเนี่ยแตงโมตกจุดนี้แหละ
ผู้ชายนี่เป็นคนบนเรือคน
ผู้ชายนี่เป็นคนเรือใช่ถูกต้อง
เป็น คนที่แบบ
เอาง่ายอยู่บนเรือแล้วเอาอยู่บนเรือแล้วกันอย่าไป
กันบ่อยๆไหมคะหรือว่า
คนนี้ไม่ค่อยพูดอ่ะคนนี้ไม่ค่อยพูดพูดน้อย
พูดน้อย
พูดน้อยต่อยหนัก เขายืนยันว่าจุดตกอยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็เลยจะไป พาไป ชี้จุด อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จ๊อบหรือคุณ
โอ้ยอย่าไม่น้องอย่าถามมากก็ได้มันก็พี่บัตรก็บอกแล้วไม่ใช่กระเทยมันก็อยู่สอง
ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อ
คนอยากรู้
คนพอละ
คนเขาอยากรู้ว่าแบบมันเป็นอะไร
คือเอาง่ายว่ามันเป็นจุดสำคัญที่เขายืนยันเองว่าตกจุดนี้ เราก็เลยจะไปจำลองตามที่เขาบอกเราจะพาเขาไปชี้จุด
ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังนะผมไปกินข้าวเฉย
มีคร่าวๆไหมว่าวันไหนอะไรยังไงเดือนไหน
วันนั้นแหละวันที่24 กุมภาพันธ์ 65แหละ
ไม่ใช่หมายถึงจะไปจำลองว่า
ก็น่าจะประมาณเดือนเมษาแต่ยังไม่กำหนดวันกัน ก็อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้ไปสอบในเรือนจำก่อนพอสอบเรือนจำก็จะเริ่มคือพยานเนี่ยเราจะสอบล็อตที่1ล็อตที่2เสร็จสิ้นเดือนมีนา แล้วก็เดี๋ยวจะออกบัญชีล็อต3นะบัญชีล็อตที่3ออกไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็จะมีการจำลองจุดตกโดยจะเอาพยานนี่แหละไปชี้จุดตกให้เราว่าเอาที่คุณยืนยันว่าจุดตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็จะไปใช้วิธีการเดิมชุดเดิมที่เคยไป เจ้าที่ของดีไอร่วมกับเจ้าที่กรมชลประทานแล้วก็นักประดาน้ำไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ชื่อเล่นของผู้ชายคนนั้นนะพยางค์เดียวไหมคะ
ไม่ เอาว่าเขายืนยันขนาดนี้แล้วเนาะ
แล้วมีเหตุอะไรที่เขาเปลี่ยนใจคะ
ทำไมเขาถึง มาพูดหรือมาให้ข้อมูลกับเราคะทำไมอยู่ดีเขาถึง
คืออย่างที่ผมบอกว่า จากพยานหลักฐานทั้งหมดในขณะนี้มันเป็นเรื่องลวงโลกมันเป็นเรื่องมโนขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริง ว่ามีการตกท้ายเรืออะไรมันจบหมดแล้วล่ะเอาง่ายมันเหลือแต่แค่ว่าตอนนี้คือ ทุกคนอยากเอาตัวรอดแล้วเรือมันแตกไง พอเรือมันแตกมันก็ พยานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากเป็นพยานมากกว่าเป็นจำเลยเอาง่ายเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเกาะติดไม่เลิกไอ้คนที่บอกว่าเราไม่มีหลักฐานนี่ไม่มีหลักฐานพูดไปได้วันๆซื้อเวลาเป็นวันจริงๆไม่ใช่ครับเขามีคนมายืนยันแล้วเขาลงลายมือชื่อแล้วแล้วก็เขาทำแผนผังให้ด้วย นะว่าสามารถยืนยันได้ว่าจุดตกอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเอาพาเขานั่นแหละไปชี้ว่าจริงๆจุดตกอยู่ตรงไหน เข้าใจไหม เพราะนั้นเรา ไม่มั่นใจหรอกทำมา3 ปีกว่าไม่มานั่งเสียเวลาหรอก พูดตรง
แต่เขาไม่ได้แบบว่ากลับใจแบบปลอมๆใช่ไหมเขาไม่ได้วางงานเราใช่ไหมคะ
เขาวางไม่ได้เขาเป็นพยานยืนยันเขาถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยมีการบันทึกวิดีโอภาพและเสียงไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ไอ้ช่วงที่ไปจำลองที่เมษานี่คือตัวเขาจะไปด้วยเหรอไปชี้ด้วย
ต้องพาเขาไป
แสดงว่าจะเปิด หน้าวันนั้นเลย
เปิดเลยต้องเปิดเขาเพราะเขาเป็นคนยืนยันก็ต้องพาเขาไป
อ้าวแล้วเขาไม่กลัว อิทธิพลหรืออะไรมา
อิทธิพลไม่มีแล้ว อิทธิพลหมดไปแล้ว
แล้วเขาไม่ห่วงความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินเขาเหรอคะ
เขามั่นใจอ่ะ เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็ยืนยันเองว่า เขาไปด้วยกันอ่ะ เข้าใจไหม
แล้วมันยังมีเรื่องการไปฉี่ท้ายเรืออยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วไอ้เรื่องฉี่ท้ายเรือมันจบไปหมดแล้ว
คนนี้เขาก็บอกว่าไม่มีการฉี่ท้ายเรือใช่ไหม
คือเอาง่ายว่าเขาจะพาไปชี้จุดตก ซึ่งเราก็อยากจะดูเหมือนกันว่า ไอ้ที่เขายืนยันนักหนาน่ะจริงหรือไม่แค่นั้นเอง
อืม
แต่ เราต้องการให้เขาไปชี้ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรารู้มาแล้วคุณหมอผมรู้มาแล้วไม่ว่าเดนไอก็รู้กันหมดแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดจริงหรือไม่จริง
อืม
แต่เขาให้การก็เอาสิ ก็ดีไง ถูกไหมเป็นประโยชน์ไง พวกนี้คือยิ่งให้การไปเป็นพยานเนี่ย มันยิ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากขึ้น เพราะทุกคนมาให้การเนี่ยไม่ตรงกับ ไอ้สิ่งที่ตำรวจทำหรือคนบนเรือให้การเมื่อ3 ปีก่อนเลย มันคนละเรื่องนะตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
แต่ผมไม่ค่อยรู้อะไรหรอกเพราะว่าเขาพูดคนบนเรือเขาพูดไม่เหมือนกันหลายเวอร์ชันไม่ตรงกันด้วยเลย
อ๋อ เวลาเราคุยเราจับได้ใช่ไหมว่าพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
เมื่อ นี่เหมือน
ก็ไปดูเทปเก่าๆเลยก็
คือหัวใจสำคัญนะ คือเรื่องนี้มันถูกเปิด ตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนในรายการโหนกระแส และคนบนเรือทุกคนเนี่ย ยกเว้นโรเบิร์ตคนเดียวนะ ไปให้การในรายการโหนกระแส หมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวหลักอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแซนเป็นกระติกเป็นปอเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาให้การ ในเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียในโหนกระแสไว้ทุกเวอร์ชั่นแล้วแม้กระทั่งวันนี้พอให้การไปแล้วเนี่ยประกอบกับไปให้การในชั้นสอบสวน นะก็ไม่รู้ว่าตรงกันไหมพอมาให้การใน DSI ก็อีกแบบหนึ่ง พอมาให้สัมภาษณ์สื่อ เนี่ย3 ปีหลังเนี่ยก็ไม่ตรงกันสักอย่าง อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่หลายเวอร์ชั่นที่คุณหมอบอก แต่ของเราเนี่ย เราสืบจากศพ เราสืบจากศพแตงโม เราสืบจากสิ่งที่แซนพูด ออกสื่อ เรามีการทดสอบเรามีการใช้เทคนิควิทยาศาสตร์ มีคุณหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมาเบิกความ มีทั้งคุณหมอมีทั้งหลักฐาน GPS ของบริษัทเนปเกียร์ที่เจ้าของมาเบิกความ เรามีคุณหมอที่รักษา คนบนเรือที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาเบิกความ นะ มี GPS มีทุกอย่างมายืนยันดังนั้นข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยตำรวจ21 นายเนี่ยเขาก็มาพิสูจน์กับเราในศาลไปแล้ว เหลือเพียงแค่ว่าไอ้สิ่งคือตอนนี้พิสูจน์ความจริงอ่ะทุกเรื่องมันจบไปหมดแล้ว ถูกไหมตอนนี้มันเหลืออย่างเดียวนะหรือว่าใครจะเป็นผู้ต้องหากี่ราย ที่จะโดน157 164 200นะครับซึ่งอัตราโทษคือประหารชีวิตนะผมบอกให้ก่อน ไม่ใช่จำคุกตลอดชีวิตนะไปดูให้ดีกฎหมายอ่ะ
ไม่ถึงอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยพวกนี้ที่ให้การ
หนึ่งอะไรนะ 157อะไรนะ
ทำหลักฐานเท็จ 157 200 164 164คือให้การช่วยเหลือ ผู้ต้องหาพ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง200ก็คือร้ายแรงโทษร้ายแรง157โทษร้ายแรง นะซึ่งพวกนี้โทษหนัก โทษหนักกับคนบนเรือเยอะ
โอ้
คนบนเรือมันประมาท10 ปีใช่ไหม
ถ้าราชการทำผิดนี่
ทำผิดโทษหนัก2 เท่า และหลักฐานเราค่อนข้างชัด ชัดว่ามีการช่วยเหลือแล้วเราก็ดูจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เราพบว่ามีนายทุนออกตังค์ เยอะนะต้องบอกก่อน
พอบอกเป็นจำนวนตัวเลขได้ไหมคะถึง100 ล้านหรือยังตอนนี้
ไม่รู้ว่าเอาว่ามีนายทุนออกตังค์อ่ะ มีนายทุน
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเขาได้จ่ายบ้างยังคะ
ใช่ ยังไม่หยุด
ไม่ผมไม่รู้นะเท่าไหร่เลยเอาเป็นว่าของคุณอาจจ่ายก็เป็นล้านแล้วอ่ะ
แสดงว่าเขาต้องมีหลัก10 ล้านขึ้น
โอ้
ไม่รู้แต่ว่าผมอ่ะ
คนสองถ้าเกิดคนละ100
ของ
คน200 คนเอาเท่าไหร่คูณล่ะ
ผมอ่ะ1.3 ล้าน3 ปีกว่า1.3 ล้าน แล้วผู้ต้องหาเท่าไหร่คิดเอาแล้วกัน
อืม
แล้วนี่ทำไปกระบวนการอ่ะ
คนช่วยเท่าไหร่
เท่าไหร่คิดเอาแล้วกัน นะแต่นี่เขาอาจจะจ่ายเป็นค่าลักษณะคือ ค่า entertain ค่าอะไรของเขาอ่ะ แต่เฉพาะจ่ายเฉพาะแค่ไม่ให้อุทธรณ์ยัง400,000ยังจ่ายเลย เอาง่ายๆนะแค่ไม่ให้อุทธรณ์อย่างเดียวนะ400,000
ขอเพิกถอนคำขยายอุทธรณ์ หนังสือฉบับเดียว400,000
400,000
อันนี้นั่นนะแต่ว่าเขาให้ ได้เท่านี้นะเขาต้องเขาให้ไปคนอื่นด้วยเขาพูดอย่างนั้นนะวิตายแล้ว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยคือ
เขาพูดอย่างนี้
อย่างที่ผมบอกว่า คือไม่นานหรอกครับเพราะผมต้องรอให้ศาลนนทบุรีตัดสินก่อน ต้องเข้าใจพวกผมว่าทำไมพวกผมถึง ไม่ค่อยซีเรียสไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรเพราะว่าผมรอให้ศาลนนทบุรีตัดสิน23 พฤษภาก่อน เหมือนคดีผมอะที่ศาลเลื่อนไปหลังพฤษภา23ผมก็ happy อยู่แล้วเพราะว่า แต่วันที่28 เมษายนคุณหมอเป็นพยานนะเพราะไต่สวนนะ28 เมษายน
อุ้ยเดี๋ยวเขาป่วยเปล่า
ไม่รู้แต่28 เมษายนมี
อย่าไปบอกกันสิเดี๋ยวเขาป่วย
28 เมษายนไต่สวนหมอณปภัส
เดี๋ยวเขาป่วยอ่ะเราไม่รู้ผม
นี่นะต่อก่อนศาลตัดสินนะมีไต่สวน28
เหรอ
เมษายน
แต่ว่าคุณหมอคนสวยจะมาไหมก็ไม่รู้ใช่ไหม
แม่เขาให้ทนายมา
เหรอ
อ๋อ
อ๋อเขาไม่ต้องมา
แต่ว่าวันนั้น อ่ะเขาอาจจะมาแต่วันที่ผมไป คุ้มครองสิทธิ์เข้ามานะแต่ว่าวันที่28 เมษายนเนี่ยที่มีการไต่สวนมูลฟ้องเขาอ่ะเขาเป็นจำเลยนะ ผมฟ้องเขาอ่ะ นะครับแล้วก็เขาฟ้องผมด้วยวันเดียวกันนะมีเช้ากับบ่าย นั่นแหละแต่นั้นไม่รู้เขามาไม่มาไม่รู้แต่
ไม่แต่สื่อไปป่ะล่ะ ถ้าสื่อไปก็อาจจะไม่มาไง
28 เมษายน
งั้นไม่ไปค่ะ
ไม่ไปเนาะอย่าไปนะสื่ออย่าไปนะเขาอาจจะมา
28 เมษายน ไต่สวน
พอเข้ามาแล้วค่อยไปดักตอน
แล้วก็23 พฤษภาตัดสิน
ออกมา
พอตัดสินเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวก็จะเห็นทางดีไอออกมาแถลงข่าวเอง เพราะดีไอก็จะแถลงหลัง
พฤษภาเดี๋ยวจดก่อนวันอะไร
เดี๋ยวดีไอก็จะแถลงหลังพฤษภา
เหรอ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้